กีฬาโดนๆคุณผู้ชมวันนี้ครับมีทั้งเรื่องเจ๋งๆบอลในยุโรปแล้วก็เจ๋งๆบอลในเอเชียแต่เริ่มจากยุโรปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะเมื่อวานนี้ถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษ เอฟ เอ คัพนะครับเป็นถ้วยสุดท้ายแล้วนะฮะที่ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลจะมีลุ้นเพราะว่าตอนนี้หมดลุ้นแชมป์อยู่อันดับห้าแล้วก็ถ้วยอื่นก็ไม่มีแล้วมีลุ้นอยู่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวนะครับจึงเกิดนี่คุณผู้ชมครับ แคมเปญหรือว่ากระแสบอกว่า Get Gerrard to Wembley ก็แปลว่าพาเจอราร์ดไปเวมบลีย์ก็หมายความว่าพาเจอราร์ดไป เอฟ เอ คัพรอบชิงหน่อยเพราะปีนี้เจอราร์ดจะเป็นปีสุดท้ายที่อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วพาเข้าไปรอบชิงหน่อยโอกาสใกล้จะเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่ารอบรองคือเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลอันดับที่ห้าเจอกับแอสตันวิลล่าอันดับที่สิบห้าถ้าเกิดชนะเจอราร์ดได้ไปเวมบลีย์แล้วรอบชิงคุณผู้ชมครับ รอบชิง เอฟ เอ ครับจะตรงกับวันเกิดเจอราร์ดพอดีนี่สคริปต์มันเขียนมาแล้วลิเวอร์พูลต้องการอย่างเดียวก็คือจะต้องชนะได้หรือไม่ จัดไป นัดนี้เพื่อคนนี้ครับ ลิเวอร์พูลครับอยู่ในเสื้อสีเหลืองนะครับเล่นเพื่อจะพาเจอราร์ดไปรอบชิงจะทำได้หรือไม่เริ่มขึ้นมายี่สิบเก้านาทีสเตอร์ลิงจ่ายให้กับทางด้านคูตินโญ่ครับดาวรุ่งบราซิเลียนให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งศูนย์ หนึ่งเท้าก้าวเข้าไปรอบชิงแล้วนะครับแต่แค่หกนาทีต่อมาวิลล่ามาแล้วฟาเบียนเดลฟจ่ายให้กับทางด้านคริสเตียนเบนเทเก้ครับโอ้โหตอนนี้ร้อนเป็นไฟฮะเจ็ดเกมล่าสุดยิงไปเก้าฮะกองหน้าเบลเยียม เอาละฮะวิลล่า เข้าครึ่งหลังนะครับทางด้านของแจ็คเกรลิชจ่ายให้กับทางด้านของเดลฟเมื่อกี้จ่ายคราวนี้เดลฟยิง สองหนึ่ง ฮะ ลิเวอร์พูลช็อกวิลล่าคึกทันทีนะครับและก่อนจบเกมสามนาทีเจอราร์ดโยนให้กับทางด้านมาริโอบาโลเตลลี่ยิงเป็น สองสอง กรรมการยกธงว่าล้ำหน้าแต่ดูจากภาพช้ายังไงก็ไม่ล้ำครับยังไงก็ไม่ล้ำลิเวอร์พูลช้ำเลยฮะจบจบจบครับวิลล่าชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เข้าไปชิงกับอาร์เซนอลและนี่คือผู้ชายที่เศร้าที่สุดในเกมนี้เจอราร์ดแฟนลิเวอร์พูลเซ็งเลยครับเพราะมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่า Arsenal will play Aston Villa in the เอฟ เอ Cup final on Steven Gerrard's birthday หมายความว่าวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้อาร์เซนอลจะเล่นกับทางด้านแอสตันวิลล่าในวันเกิดครบรอบสามสิบสี่ปีของสตีเวนเจอราร์ดครับเป็นการอำลาทีมที่น่าเศร้าจริงๆของเจอราร์ดนะคุณผู้ชมครับอ่ะจากบอลอังกฤษคราวนี้มาดูทางด้านของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับเพราะว่าพุธนี้ ห้าโมงครึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะลงเล่นในถ้วยเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เอ เอฟ ซี Champions League ไปถึงที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วและต้องบอกว่าไปถึงอย่างมี สไตล์ นี่คุณผู้ชมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์จากไทยมาเกาหลีนะฮะโอ้โหชุดนี่หล่อเลยเสื้อฟ้าเป็นเชิ้ตนะฮะแจ็คเก็ตเขาและแอบหวานกางเกงสีชมพูครับโอ้หล่อจริง <laughs> เสียดายนะฮะคุณเนวินไม่ได้ใส่ด้วยแหมบุรีรัมย์ครับมีคิวมาเยือนทางด้านซองนำนะฮะแชมป์บอลถ้วยเกาหลีซึ่งเป็นทีมอันดับสองถ้าเกมนี้บุรีรัมย์มาชนะได้การันตีครับเข้ารอบต่อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หล่อ มากๆนี่แหละครับกีฬาปัจจุบันดูดีในสนามไม่พอนอกสนามต้องดูดีด้วยนี่ยังรอขออย่างเดียวครับขอสามแต้มเพื่อจะ make sure confirm ว่าเราจะสามารถเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ